สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพระพฤหัสโยกย้ายค่ะ พระพฤหัสนะคะ จะโยกย้ายในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีเก่านะ แต่ท่านย้ายจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ กับชาวราศีกันนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ ซึ่งพระพฤหัสเนี่ยท่านจะโคจรถอยหลังจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีเมถุนค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยจะมีผลอะไรกับชาวราศีกันก็คืออยู่ในภพของกัมมะหมายถึงการงานนะคะ แล้วก็ยังมีดาวเกตเนี่ยเล็งหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ท่านจะโยกย้ายในวันที่วันจันทร์ที่ห้ามกราค่ะ เอ่อ เวลาเที่ยงคืนสี่สิบหกนาทีนะ จากราศีเมษมาอยู่ราศีกันค่ะ เออโทษทีค่ะ มาอยู่ราศีมีนเล็งหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งพอพระพฤหัสเนี่ยท่านย้ายมาอยู่ในภพการงานการงานของคุณนะคะ ก็คือจะมีคนเข้ามานะคะ เกี่ยวกับทำให้งานของคุณโอเคขึ้นดีขึ้น พอการงานของคุณดีขึ้นใช่ไหม ก็คือจะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน งานเราดีนะคะ เงินก็จะเดินเข้ามาหลากหลายช่องทางอย่างที่บอกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวคุณเองเนี่ย ชาวราศีกันก็คือดวงดาวประจำตัวคุณเองเนี่ยก็คือจะเป็นพระพุธนะคะ เลขสี่นำโชคเป็นเลขสี่ เลขสี่นี่หมายถึงตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านไปอยู่ราศีเมถุนก็คือเป็นเลขสี่ เลขสี่ของประจำราศีเมถุนนะคะ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ ลงทุนอะไรนะคะ ก็คือจะเหมือนกับได้กำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความสามารถตัวคุณเองนะคะ การติดต่อสื่อสารการเจรจาอย่างเงี้ยก็จะโอเคขึ้น หรือว่าเป็นนักเขียนนะคะ นักเขียนนักอ่านนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมือนกับว่าเออจะมีเขาเรียกว่า เอฟ ซี เนาะ จะมี เอฟ ซี มีเอ่อคนมากดไลค์กดแชร์ในสิ่งที่คุณทำ หรือว่าคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับการค้าการขายกิจการก็เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะ เดือนมกรานะคะ ก็ทำบุญนะคะ ต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะ เอ่อ ชาวราศีกันก็คือจะแนะวิธีการทำบุญก็คือไปไหว้ขอพรพระพรหมนะคะ เพื่อเปิดทางโชคลาภความสำเร็จนะคะ หรือว่าจะไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเสริมให้การงานการเงินนะคะ มีความมั่นคงนะ อะไรดีๆก็จะได้เข้ามาตลอดปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ การงานของคุณก็เจริญรุ่งเรือง การเงินก็เข้ามานะคะ โชคลาภนะคะ ส่วนสุขภาพนะ ช่วงนี้นะ ใครที่มีเขาเรียกว่าโรคประจำตัวเนาะ ก็คือให้ดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่านะตอนนี้ พระพระอาทิตย์เนี่ยยังอยู่ในราศีที่เหมือนกับว่าไม่ได้ให้คุณตัวคุณเองสักเท่าไหร่นะวันให้กลับมาดูแลสุขภาพอะไรที่เคยเป็นเพราะนี่พระพฤหัสหมายถึงว่าท่านเดินถอยหลังบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าโปรโมชั่นสำหรับคุณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันเลยนะเพราะฉะนั้นก็คืออะไรที่คุณเคยปล่อยปละละเลยกินตามใจปากเหมือนกับการกินการนอนการอยู่ของคุณเนี่ยนะคะการกินการนอนของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นระบบทีนี้คำว่าระบบหมายถึงสิ่งที่คุณเป็นอยู่สิ่งที่คุณทำอยู่ถ้าไม่ได้เอื้อทำให้สุขภาพของคุณโอเคขึ้นก็กลับมาบูรณาการใหม่ทำใหม่คิดใหม่กินใหม่นะคะเหมือนกับว่าเราเคยนอนแค่สองชั่วโมงเงี้ยก็พักผ่อนให้มากกว่านั้นนะคะมันอยู่มันมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเคยทำอ่ะแล้วมันไม่ทำให้สุขภาพเราทรุดโทรมหรือเสื่อมโทรมอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องกลับมาดูแลนะคะกายนี้สังขารนี้สำคัญนะจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเอ่อพอพระเกตเล็งหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือเหมือนกับเกี่ยวกับเรื่องคู่ของคุณเนี่ยคนที่มีคู่อยู่แล้วเอ่ออาจจะมีอะไรที่เหมือนกับว่าคำพูดเนาะเพราะฉะนั้นก็คือตัวคุณเองด้วยพระพุธก็คืออะไรที่เหมือนกับใจเขาใส่ใจเรานะคะอะไรอะไรก็คือจะได้เหมือนลงรอยแล้วก็โอเคขึ้นอะไรที่พูดออกไปแล้วไม่ได้มีประโยชน์ทั้งคู่นิ่งไว้จะน่าจะโอเคกว่าส่วนคนที่เป็นคนโสดนะช่วงนี้นะคะจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศนะคะเหมือนกับจะไปเหมือนกับสานสัมพันธ์กันเพิ่มขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อตกลงปรงใจตกล่องป่องชิ้นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องคู่ค่อนข้างเด่นนะคะคนที่ยังไม่มีคู่นะส่วนคนที่มีคู่ก็ให้ระวังระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะจ๊ะปีใหม่นี้นะก็ขอให้ชาวราศีกันค่ะประสบผลสำเร็จนะคะในทุกๆเรื่องนะคะการงานเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูการเงินโชคลาภนะคะความสำเร็จเข้ามานะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีกันแต่เพียงเท่านี้เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ